ครูธัญใจดี
ตรงไหนที่ทำไม่ได้ครูก็จะกลับมาสอนแบบจับมือทำ
ครูสอนน่ารักค่ะ
สอนละเอียดมากค่ะ
ความรู้สึกมาเรียนที่นี่เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจค่ะครูธัญใจดีแล้วก็สอน มีนาและเพื่อนในกลุ่มเนี่ยคือดีมากเลยค่ะ
ก่อนมาก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอคุณครูที่นี่ให้การแนะนำแล้วก็การสอนที่ดีตรงไหนที่ทำไม่ได้ครูก็จะกลับมาสอนแบบจับมือทำรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นเยอะ
ครูสอนน่ารักค่ะ คุณครูใจดีแล้วก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ
สนุกดีค่ะ อาจารย์ครูผู้สอนใจดีแล้วก็สอนละเอียดมากค่ะ
อายุเยอะแล้วมาเรียนมันเป็นปัญหาไหมครับ
ไม่เป็นปัญหาค่ะ อยู่ที่ใจค่ะ
โอเคฝากบอกอะไรเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจมาเรียนที่นี่หน่อยครับ
มาเรียนกันเถอะค่ะ จะได้หารายได้เสริม จะได้มีอาชีพ
อยากให้ทุกคนมาลองเรียนดูนะคะคุณครูตั้งใจสอนมากเลยค่ะ
ลองมาหาประสบการณ์สร้างคุณค่าสร้างความรู้มันจะดีแล้วมันเป็นอาชีพสามารถต่อยอดให้กับตัวเองได้